สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ก็มาถึงวัดดอนขนาดนะครับนครปฐม ดอนขนาด ชมบรรยากาศ วัด ดอนขนาดพี่น้อง นี่ก็จะเป็น มาเยือนอยู่ตรงหน้าห้องน้ำนะ แล้วก็ตรงนั้นก็ทางเข้ามาแล้ววัด ดอนขนาด ขยายให้ดูนะครับพี่น้อง สมประตู สวยๆ โน้นจอดรถได้ตรงโน้นเนาะ ที่จอดรถในร่มพอดีเลยพี่น้อง ก็ ตอนนี้ก็ รอคนเปื่อยเข้าห้องน้ำอยู่นะครับพี่น้อง ก็มา ถ่ายหอระฆังให้ดูก่อนนะครับพี่น้อง ก็ ทางด้านนี้ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรไม่รู้นะ เป็นเหมือนประเทศจีน หอจีนหรือเปล่า มีมังกรด้วยไหมน้องมังกร มังกร นี่ มังกร นะครับ ซุ้ม หอจีนนะครับ นี่ก็จะ อยู่ตรงห้องน้ำพี่น้อง มาเข้าห้องน้ำ ปกติ จม นิดๆหน่อยๆก่อนนะพี่น้องนะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าห้องน้ำนะครับสวัสดีปีใหม่เพื่อน ก็ขอให้เป็น ปีที่ดี นะครับ มั่งมีโชคลาภนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ ห้องน้ำชาย สีแดง วัดดอนขนาดนะครับพี่น้อง อ๋อที่เป็น วิหาร โอ้ เป็นวิหาร พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมนะพี่น้อง ผมก็นึกว่า ทำไมถึงเหมือนประเทศจีน ก็คือพระโพธิสัตว์ท่านเองนะครับ เจ้าแม่กวนอิม ตอนนี้ก็มาไหว้พระเสร็จเรียบร้อยนะครับพี่น้องก็จะไปลอดโบสถ์
วัดป่าขนาดก็เลยเรียกว่าวัดดอนขนาด
นี่ก็จะมีประวัติให้อ่านด้วยนะพี่น้อง
ใช่
ขยาย
ใกล้
ขยายไม่ออก
เออใช่บางทีก็ ไม่ได้ก็งงเหมือนกัน
และนี่ก็คือสิงห์นะครับสิงห์ สวยๆครับ สองตนใหญ่ๆหน้าโบสถ์ นี่คือโบสถ์เมื่อกี้ที่เขาให้เดินลอดโบสถ์ตรงนี้นะ น่าจะลอดมาทางนี้นะเนี่ย ใต้โบสถ์นี้ พระ มือไม้สั่นต้องขออภัยด้วยนะพี่น้อง มุมหน้าโบสถ์ ขอไปที่เป็นแนวตั้งนะพี่น้อง อีกมุมหนึ่งครับ โบสถ์ใหญ่นะ นี่คืออีกมุม มุมสวยๆ สวัสดีพี่น้องนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ถ้ำ นะครับพญานาคนะครับ ถ้ำพญานาคนะครับ ก็จะมาถ่าย วิดีโอให้พี่น้องได้ชมนะครับ ถ้ำพญานาคนะครับ นี่ก็จะมีพระแก้วมรกตด้วยนะครับ ตรงนั้นก็เป็นพญานาคนะครับท่าน สาวศรีสุโธเนาะ กับภริยานะครับ นี่ ผมก็ไม่ทราบชื่อเนาะ ไม่ได้อ่านเนาะอันนี้ก็จะเป็นบริวารนะครับ นี่ ในถ้ำนะครับ ในถ้ำของ พระ ศรีสุโธนะครับ เมื่อกี้ผมก็ได้ถ่ายรูป นะ นี่ก็พระแก้วนะครับ อันนั้นเพื่อพระฤาษีนะ อันนี้มีน้องแมวมาเฝ้าด้วยนะครับ น้องแมวนะครับเป็นผู้ดูแลนะครับ นี่ผมก็ได้หยอด ในหีบสมบัตินี้ด้วยนะ10 ล้านนะครับ แล้วก็ตรงนั้นด้วยเนาะ10 ล้านนะครับ ขอให้ผมได้คืน10 ล้าน2 ล้านเอ้ยไม่ใช่20 ล้านดิมัน20แล้วก็ต้อง20เนาะ เขาทำสวยนะครับพี่น้องอันนี้ก็จะเป็น ไฟนะครับสวยๆเลยนะครับ ผมก็จำชื่อไม่ได้เนาะ เขาไม่มีชื่อติดให้เนาะ พี่น้องนะครับ มุม สวย มากเลยนะครับ เยี่ยมเลยนะครับ นี่ นะ เมื่อกี้ผมเสี่ยงดวงจับได้433นะพี่น้องนะครับ ขอบพระคุณนะครับที่เข้ามารับชมทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
มีเหมือนกันแค่แบบสีเฉยๆไม่ใช่เหรอ ปรับสีเฉยๆไม่ใช่เหรอ
ก็นั่นแหละเลื่อนหาแล้วปรับให้มันสว่างขึ้น
เออ นี่ไงมี อยู่ที่ว่าเราเล่นหรือเปล่าเราไม่เคยเล่นเราก็เลยไม่รู้ของเรา
แบบพาพี่น้องมาชม สวน นะ นี่ม่านเขาทำสวยนะครับ สวยงามนะครับ ก็ทางนี้ก็จะเป็น ป่าสนนะพี่น้อง ให้พี่น้องดูป่าสนนะครับทางด้านหลังนะครับ ปลูกเรียงรายกันเต็มไปหมดเลยนะครับพี่น้อง เหมือนในต่างประเทศเลยนะ เพราะต่างประเทศก็จะเป็นต้นสนแบบนี้นะ เห็นไหมพี่น้องเขากวาดด้วยมีการกวาดด้วยเนาะ เฮ้ยไม่ได้กวาดหรอก ใบมันร่วงลงไปนะ เป็นใบสนเนาะ ใบสนก็จะเป็นใบเล็กๆมันร่วงลงไปหญ้าก็ไม่เกิดนะครับพี่น้อง สวยยอดเลย สวยยอดเลยสวยยอดเลย ป่าสน นี่ก็จะเป็น แกกันนะ ใครรู้ไหมว่าอันนี้คือดอกอะไรเอ่ยนะครับ เคนพนมไพรไม่รู้ว่าโง่นะครับ นี่ตุ๊กตานะครับน่ารักน่ารัก ที่มีพลเกาทันด้วยตรงนี้เนาะ นี่นะครับตรงถ้ำนี้นะครับ เขาทำรูปปั้นได้สวยนะพี่น้อง ได้รูปงามมากนะครับ เยี่ยมไปเลยนะครับพี่น้อง มุมนี้ก็เป็นมุม อยากกินอะไรก็สั่งตรงนี้นะครับ น้ำนะครับผมสั่งน้ำมะนาวชาเขียวนะครับพี่น้อง นั่งแล้วก็เย็นสบายดีครับเพราะว่าเดินมาทั้งเหนื่อยนะครับพี่น้องนั่งพักกินน้ำ เดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นฝั่งโน้นกันนะ ฝั่งฟักทองนะครับ
โอ้ยข่าวเวอร์ หิวน้ำ
ตอนนี้พวกเราก็อยู่ ในฟักทองนะ ในฟักทองก็จะ เย็นนะ ทั้งที่ไม่ได้ติดแอร์นะ นี่ไงพี่น้อง ก็จะมีภาพต่างๆนะ สวย ใส่แว่น หน่อยจะได้หล่อๆนะ หล่อยังหล่อยัง หล่อยังหล่อยัง หล่อไหม เท่มากเลยนะพี่น้อง นั่งพักสักแป๊บนะพี่น้อง